ชาวราศีธนูฮะเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์แรกของเดือนธันวาแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายเรียกว่าเดือนสุดท้ายของปี 67 นะครับ มาดูครับเรื่องอะไรที่ต้องโฟกัสเรื่องแรกครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะแต่โชคลาภอย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นพวกลอตเตอรี่หรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามีคำว่าได้ อาจจะได้อะไรพิเศษเป็นเงินก็ได้เป็นคนช่วยเหลือก็ได้เป็นข่าวดีที่รอคอยก็ได้ ทีนี้นั้นมันหมายถึงการได้อะไรที่ ปกติไม่ค่อยได้อะไรสักอย่างเหล่านี้ อยู่มีเงินด่วนเข้ามาโอเคมีอยู่มีคนมอบของขวัญของพิเศษให้อยู่มี รายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามา ในรูปแบบของการค้าขายหรือการลงทุนอะไรก็ตามนะครับแปลว่าสัปดาห์นี้มันต้องมีคำว่าได้นะฮะ หรือบางทีคนในครอบครัวช่วย แชร์ค่าใช้จ่ายนะครับบางเรื่องให้นะครับ บางคนบอกมีแต่ เราอาจจะแชร์นะฮะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยให้รู้ว่ากระแสการเงินในครอบครัวเริ่มดีขึ้นหรืออย่างน้อยช่วงสัปดาห์นี้มีเงินหมุนเข้ามามากขึ้นนะครับ ช่วงดาวอย่างนะฮะในระยะนี้ มุมดาว มันมีช่วงต้นสัปดาห์ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับ มันจะ เจอดาวศุกร์ด้วยนะฮะมันจะเติมพลังนิดนึงนะครับในเรื่องของการได้ของพิเศษนะฮะพิเศษนะใช่ไหมของพิเศษนะฮะของพิเศษ ช่วงนี้ทานของอะไรก็อร่อยนะฮะมีคนพาหรือว่าเอาอะไรมาให้ทานนะครับคือมีลาภในเรื่องลาภปากอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับทีนี้วงเล็บคราวนี้เรื่องสำคัญนิดนึงคืองานนะครับช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียในการทำงานหรือว่าจะทำเรื่องส่วนตัวอะไรพิเศษเกี่ยวข้องกับ งานจะเป็นงานส่วนตัวนะครับคืองานประจำเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง เพราะว่ามันมีวิถีนะครับในการเคลียร์แก้จัดการให้เรียบร้อย ได้สมบูรณ์อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ มีเหตุปัจจัย ในเรื่องงานส่วนตัวที่อยากทำอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับลงมือสามารถทำได้นะครับจังหวะดาวเด่นเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย การทำงานเชิงรุก และมีคนช่วยเหลือนะฮะ ยังดีนะเขาว่าคนช่วยนั้นเป็นได้ทั้งช่วยทางตรงทางอ้อมบางคนอาจจะเป็นช่วยเรื่องเงินอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐ บางคนอาจจะช่วยเรื่องของคำปรึกษาโอเคอย่างน้อยเราก็มีแนวทาง ที่จะคิดแล้วก็แก้หรือเป็นที่ระบายอย่างน้อยเราก็มีที่ เรียกว่าปลดปล่อยความทุกข์นะครับแปลว่ายังไงเสียเงินต้องมีตัวช่วยมีทางแก้มีวิธีที่จะทำให้ คนรอบข้างดีกับเราได้นะครับหรือว่าคนรอบข้างจะรู้สึกดีกับเราเป็นพิเศษนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เราเมตตามหาเสน่ห์มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ถึงเสน่ห์ขนาดถึงเวลาที่คุยกับใครคนจะรู้สึกดีหรือชอบเลยนะ หรือแม้แต่จะโน้มน้าวใจคนอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับมีการเดินทางด้วยนะฮะอาจจะมีการเดินทางในช่วงสัปดาห์นี้ครับเดินทาง จะใกล้ไกลก็ตามนะครับก็เป็นการเดินทางที่แปลกใหม่นะฮะหรือว่าได้เจอคนที่เราอยากเจอนะครับอะไรก็ตามเนี่ยเป็นช่วงที่ผมว่าเดือนนี้ ชีวิตคนราศีธนูมีหลายคนเปลี่ยนชีวิตนะฮะจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเปลี่ยน ยกใหญ่อะไรก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันมีอะไรแปลกใหม่กับชีวิตแน่นอนนะครับไปในทางที่ เริ่มต้นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆเป็นเดือนการเริ่มต้นนะ แล้วก็ประการต่อมาครับดวงเรื่องความรักนะฮะ ช่วงนี้ดวงความรักก็ถือว่าแฟนช่วยเรา ไม่ได้มากนักนะครับอาจจะเป็น เรื่องทั่วไปนะฮะช่วยในเรื่องทั่วๆไป หรือว่าช่วยบางเรื่องที่โอเคเราอยากจะ ให้ช่วยแต่ว่าก็ไม่มากนักเท่าที่เราต้องการนะฮะฉะนั้นจะคาดหวังให้แฟน ช่วยทุกเรื่องเลยนะครับไม่ขนาดนั้นนะครับ ทุกคนในครอบครัวบางคนพอช่วยเหลือได้ด้วยนะอันนี้ยังดีหน่อยนะฮะอาจจะเป็นเพื่อนฝูง หรือคนในครอบครัวคนอื่นพอจะช่วยเหลือบางเรื่องได้เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ ยืนเดียวดายอยู่คนเดียวนะฮะหรือว่าพอจะมีที่พึ่งทางกายทางใจ หรือทำอะไรมีอุปสรรคก็จะเคลียร์และแก้ปัญหาได้นะครับฉะนั้นผมจะสรุปให้เห็นชัดเจนว่าอุปสรรคช่วงสัปดาห์นี้มาแก้ได้ เป็นเรื่องๆไปแต่แก้ได้หมด แต่ใช้เวลานิดนึง มีเงินพิเศษหรือโชคฟลุกเข้ามา การติดต่อเจรจามีอุปสรรคก่อนแล้วค่อยเคลียร์และแก้ปัญหาได้ มีเรื่องแฟนช่วงนี้พอพึ่งพาใส่บางเรื่องที่เขาถนัดนะครับบางเรื่องที่เขาไม่ถนัดเขาคงช่วยเราไม่ได้มาก เพราะนั้นก็เลือกเรื่องที่ให้ขอให้เขาช่วยนะครับแล้วก็มีดวงงานเสริมงานด่วนงานพิเศษนะครับเพื่อนๆโฟกัสเรื่องงานได้นะฮะช่วงนี้ผมมองว่าอาจจะมีเรื่องของงานที่ทำแล้วมีชื่อเสียงทำแล้วมีความคืบหน้าทำแล้วมีอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้น หรือทำแล้วมันต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆได้อีกนะครับก็แปลว่า ดวงงานยังเข้มแข็งแข็งแรงดีอยู่เพียงแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างใหม่ๆนะครับ มันโดยรวมมันจะมีความก้าวหน้าอยู่ถ้าเรานึกถึงแบบ เราเดินทางไกลนะฮะมันจะมีตกหลุมตกล่องหรือว่า เลี้ยวเข้าซอยนะฮะอะไรไปบ้างเดี๋ยวสุดท้ายก็ออกไปจากซอย แล้วก็ขับทางตรงต่อนะฮะฉะนั้นสัปดาห์นี้มันจะเป็นช่วงการเลี้ยวเข้าซอยนะฮะเสียเวลาบางเรื่องอะไรบ้างแต่ มันก็ได้ประโยชน์เลยในสิ่งที่เราพบเจอแหละนะ แล้วสุดท้ายแล้วก็เดินหน้าสู่ทางตรงต่อนะครับฉะนั้นมันไม่ใช่ทางสะดุดไม่ใช่ทางขาดไม่ใช่ทางตันนะฮะมันเป็นแค่เลี้ยวเข้าซอยนะฮะ ก็คือมันอาจจะเสียเวลาบางเรื่องแล้วโอเคเดี๋ยวก็เคลียร์ได้ไว เนี่ยครับคือสิ่งที่คนราศีธนูจะโฟกัสได้นะฮะคือเป้าหมายชัดเจนทำเต็มที่เลยนะครับมันยังไปต่อได้ทุกเรื่องครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ